สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วที่เราพูดถึงก็คือเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการนั่งนะคะท่าทางนั่งที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็แบบที่ไม่เหมาะสมนะคะ ที่อาจจะส่งผลเสียให้เกิดขึ้นในอนาคตได้ก็คือภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทนะคะ ส่วนวันนี้ที่เห็นถือกล่องอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณพัฒน์วันนี้เราจะมาแนะนำท่ายกของนะคะ ที่เหมาะสมแล้วก็ถูกต้องถูกวิธีนะคะ ที่อาจจะไม่ที่จะไม่ส่งผลนะคะให้เกิดแรงที่กดที่หลังนะคะ แล้วเกิดภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันเลยนะคะ เริ่มจากเดี๋ยวให้คุณพัฒน์ยกของนะคะ ในท่าทางที่ไม่เหมาะสมให้ดูก่อนนะคะโอเคเริ่มเลยค่ะคุณพัฒน์ ค่ะ นะคะท่าทางที่ไม่เหมาะสมอันนี้ก็จะเห็นว่านะคะ ขณะที่คุณพัฒน์นะคะ ยกของขึ้นนะคะ คุณพัฒน์ยกขึ้นตรงๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วลักษณะของก็อยู่ห่างจากตัวมากนะคะ หลังก็มีลักษณะโก่งขึ้นนะคะ อันนี้อาจจะส่งผลให้เกิดภาวะหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทได้บริเวณช่วงเอวได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เกิดจากกล้ามเนื้อที่ด้านหลังเนี่ยถูกยืดมากเกินไปนะคะ อาจจะเกิดจากภาวะที่ร่างกายหรือว่ากล้ามเนื้อเราไม่ได้เตรียมพร้อมก่อนนั่นเองนะคะ ต่อมาเราจะไม่ให้มาดูท่าทางนะคะที่ถูกต้องและเหมาะสมในการยกของนะคะ ยิ่งของหนักจะต้องยกของให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเพื่อลดแรงกดที่หลังนะคะโอเคงั้นเดี๋ยววางนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเริ่มยกเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะลองย้อนกลับมาดูใหม่นะคะ ว่าการยกเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณพัดฟังก่อนนะคะ ลักษณะการยกนะคะ คุณพัดจะต้องย่อตัวลงมานะคะ ย่อตัวลงมานะคะ เพื่อที่จะให้หลังอยู่ในภาวะตรงนะคะ เพื่อที่จะรับของหรือยกของนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยต้องให้ลักษณะของเนี่ยนะคะ อยู่ชิดกับคนยกมากที่สุดนะคะ แล้วคราวนี้ช่วงตอนยกนะคะ ของก็ดันตัวยกขาขึ้นนะคะ ของก็ยังอยู่ชิดกับตัวเรามากที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือจะทำให้เราเซฟหรือว่าลดอาการที่เกิดขึ้นที่หลังได้นะคะ อันนี้คือท่าทางที่เหมาะสมนะคะ แต่คนส่วนใหญ่ก็คือจะยกเหมือนคุณพัดยกในท่าแรกนะคะ ก็คือมาถึงก็ยกเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดแรงดันที่หลังได้นะคะ แล้วก็เกิดภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะพูดถึงวิธีการดูแลหรือการออกกำลังกายที่เหมาะกับคนที่เกิดภาวะ โรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ